ครับสวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ มานั่ง เล่นนั่งเบิ่งงัวครับพ่อใหญ่ครับมื้อนี้เห็นพ่อใหญ่นาดเพิ่น
เออ
เลี้ยงงัวอยู่ข้าง
ทาง
หนทางครับ เพิ่นก็เลี้ยงเป็นประจำนะครับ แต่ว่าผมบ่มีโอกาสสิได้มาถ่าย มื้อนี้ก็เลย ฝนบ่ตกก็เลยมานั่งเล่นนำเพิ่นครับมาเบิ่งงัว เบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวสอบถามเพิ่นครับ เพิ่นได้ลูกงัวปีละตัวละตัว มีแต่ตัวงามๆครับอยู่นี่ ถ้าแม่นมีผู้มักก็บ่ทันได้ขายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออยังอยู่
ยังอยู่เพิ่นว่าครับ ครับ ส่วนมากก็ มีแต่ลูกโตแม่นบ่พ่อใหญ่
เตื้อลูกโต
ผสมโตอย่างเดียว
ผสมโตอย่างเดียวเพราะว่ามันเคยหลุบกับผสมเทียมแล้ว
แค่ลูกผสมเทียม เบิ่งครับพี่น้องขนาดผสมตัวโอ้ยผสมตัว ขนาด ผสมตัวนี่ การจ่ายลูกของแม่บอกของเพิ่นนี่ มีแต่ตัวงามๆครับ จ่ายลูกมามีแต่ตัวงามๆขนาดเป็น พ่อนี่เป็นบามัน
ธรรมดา
ธรรมดาลูกผสมธรรมดาบ้านๆแหล้วเนาะ
พื้นบ้าน
เขามาให้ต่อยบ่เป็นเรื่องของเพิ่น
ของพ่อใหญ่ต่อย
ตัวของยายรัดบ่
อืม
โอ้แสดงว่าโกโก้จ่ายลูกได้การนี่ติซั่นนี่
อืม
มีแต่ของยายรัดเบิดบ่อยู่นี่
บ่แม่นตั้งแต่ตัวนั้นแต่ว่าเฮาได้กลับเอามาสมอีก
โอ้อันของยายรัดมันเป็นอัน เรียบร้อยอยู่ใส่อันผลงานของยายรัดตัวใด
นั่นตัวเถิกไงกับแม่นี่
โอ้ ติดมาถูกไอ้ไป ตัวอัน สุกไป ตัวเถิกใหญ่ โอ้เถิกใหญ่ลูกโกโก้ใจลูกแข้งใหญ่ขาใหญ่เนาะ ให้น้องเป็นผู้สุกย่างครับพี่น้อง
ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่อีนี่ มึงลงไปหยังน่ะ เอา
แอบไปนี่ละ นี่ครับ
ฮัดบ่ดีเขา
แต่ละตัวมีแต่ตัวแดงๆครับ มีแม่บอกคนนี้แม่บอกอยู่สามแม่ได้ลูกทุกแม่ครับ งาม
ขึ้นมาขึ้นมา
ช่วงนี้เป็นงัว ไทยไงบ่ไงหรืองัว
ลูกผสมลูกผสม
ลูกผสมบามันบ่ เป็นลูกผสมบามันครับ
ไทยผสมบามัน
ไทย งัวเถิกเพิ่นก็เลี้ยงน้ำข้างทางครับพี่น้องเลี้ยงน้ำข้างทาง เลี้ยง ใกล้ใกล้หน้านี่แหละ หากินหญ้าน้ำทาง แต่ว่า น้ำเพิ่นก็มีแต่ตัวอ้วนๆอยู่ครับ ขนาดเลี้ยงจังซี่มีแม่นี่บ่เฮือจอย
เออ
มีแม่นี่ลูกกินนม
ลูกกินนม
นี่บ่ลูกมันว่าไง
เออ
นี่ครับผลงานของแม่บางหันแม่จอยๆเป็นเถิกหน่อยเฮ็ดเขาไว้อย่างดีแม่นบ่ตัวนี้
เออ
อันที่ว่าซื้อแนวมาศูนย์นั่นบ่
เออ
โอ้แดงดีอยู่ นะครับ มันก็ ยาวเนาะเป็นหนังดียาวอยู่แต่ว่า
ใหญ่มาก
ภายในรถเด้อ ขาดความลึกแหน่จักหน่อย ไปแอบพี่ห้องตัวนี้ นี่ครับ
นั่นอีนั่นมึงจองกับลูกทหาร
เบรก พี่ครับพี่น้องแม่นี่จังเด็ดนี่ เป็นตัวแม่ ลูกโกโก้คือกันนะบ่ฮื้อบ่แน่
โกโก้
อันแม่นี่ โอ้
ของต้อย
ตัวนี้ก็เป็นลูก โกโก้ครับเป็นบามันเลือดร้อยเป็นของฟาร์มอยู่ โคราช นี่แหละผลงานแต่ว่าพ่อก็ธรรมดานี่นะครับก็บ่ถือว่า ใหญ่แต่ว่าใจลูกถือว่าโอเคเลยครับซ้ำนี่
โอ้ยใหญ่เติบได้ปีนี้
ปีนี้ใหญ่แม่นบ่ใหญ่
ใหญ่
นี่ครับตัวหนึ่งนี่เป็นแม่ มันตัวนี้บ่ใหญ่นี่
เออตัวแม่สาวนั่นตัวแม่น้อยนั่นละแม่มัน
นี่ครับ เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงอยู่นำ ข้างทาง บ่ได้นั่งเล่นนั่งเฝ้างัวครับ แต่กี้มีหลายปานใดว่าแต่กี้หลายกว่านี้บ่
เออแต่กี้ก็มีอยู่7-8 ตัว
โอ้แต่กี้มีอยู่7-8ตัว
มันหลายก็เลย ขายออกไปน้ำ นี่พอดีเลี้ยงก็เลยเอาไว้
ครับ นี่เพิ่นก็พอดีเลี้ยงเพิ่นก็เอาไว้ครับ อันนี้ก็สิขยายเอาอีกแม่นบ่บัดนี้ไม่ใช่บัดนี้
เออ ขายก็สิขายตั้งแต่ซุ่มผู้ซุ่มแม่สิกักไว้
อ๋อ ก็ถือว่าได้การอยู่ลูกโกโก้ก็ได้มันจ่ายลูกดีก็นึกว่านั่น ซุ่มมันอันนั่นอันของอันตะเปิ้น
บ่นั่นนี่ลูกตะเปิ้น
นี่บ่ตัวนี้บ่ลูก ของพ่อเปิ้น
นี่ลูกเปิ้น ตัวน้อย ตัวนี้ต้นเข้า
โอ้เป็นตัวนี้โอ้สู้โกโก้บ่ได้เว้ยพ่อใหญ่
โอ้ย
เยี่ยมว่า
ก็คัดมาสั่นเฮาสินำเอามาสมอีกเฮ็ดหยัง
ก็เลยเอามาสมอีกติ มันก็เป็นเลือดร้อยอยู่เด้นั่นแต่ว่าเป็นเลือดร้อยก็บ่แม่นสายดังดอก เป็นเลือดร้อยสายบ่ดังปานใดเป็นงัวฟาร์มล่ะ ตะกี้ยังกับเบิ่งอยู่แต่ได้ข้าวนั่งนอนถูกยิงใหม่ๆตะกี้
ของเขานั่นบ่ว่าง่ายว่าเดี๋ยวนี้อยู่น้ำต้อยเดี๋ยวนี้นั่นบ่
ใหญ่แฮง
ใหญ่
มันก็
สูง
ซุมนี้มันสิใหญ่ช่วงอยู่ประมาณ4ปี3ปีบ่ 4ปีบ่
ตอนที่มาสมซุ่มนี่นั่นบ่เฮาว่ามันซ้ำกันกับตัวลูกมันนั่น
ครับ อัน
ปีนี้มันท่วมหัวเฮาพุ่นเด้
ปีนี้
เออ
ยังเห็นช่วงหนึ่งขี่ไกลหลังบ้าน กับจูงไกลหลังบ้านก็บ่ปานใดนะ แต่ว่าปีนี้ตกมาปีนี้ใหญ่แฮงติ
ใหญ่เติบอยู่
ก็ถือว่าจ่ายลูกได้การอยู่ ตอนนี้ก็สมแม่ขาวนี่บ่แม่ขาวข้างหน้านี่บ่
เออแม่ขาวนี่เฮาก็เอาใส่แม่นั่นเฮาก็เอาใส่
สู้ไปนะติ โอ้ แม่ขาวก็เอาใส่ เออ นี่ หางัวก็หาขาวจั่งซี้ขาวโบดจั่งซี้
ขาวโบด
มี10ตัวก็ บ่หาแต่เฮ็ดนาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
คันมี10ตัวนี่
ก็ธรรมดาล่ะถ้ามี10ตัวก็ถือว่าบ่เฮ็ดนาก็ได้
บ่เฮ็ดนาก็ได้ซื้อข้าวกิน ก็บ่เปลือง
สำบาย
บ่ได้ลงทุนหยังหลายเนาะคันเราเลี้ยงงัวแต่ว่ามันเป็นอั่น เป็นเงินเย็น
เงินซ่าแน่
เงินเย็น
เงินเย็น
เป็นเงินเย็น กันมีไผมีต้องการเงินส่งลูกเรียนนี่ก็ต้องหาหลายทางแหน่แต่ว่าซุมนี้คันได้มันได้
เออ
เป็นก้อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้เป็นก้อน ได้เป็นก้อนใหญ่
จักหน่อยเจเล่อั่นใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยนี่ก็ ใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยก็สิเสร็จเจเล่ได้นี่เบิ่งทรงนี่จักหน่อยเรียน
เฮาคิดว่าเสียไว้แต่ทับตัวน่ะ
ผู้นั่นบ่
ทับมันละ600-700
มันก็แข้งขาใหญ่ดีอยู่แต่ว่าความ ซ้ำมันบ่สู้ตัวน้องตัวน้อยพี่
แม่นอยู่ แปลว่า ตัวพ่อมัน ตอนมาสมมันน่ะบ่ก็บ่ซ้ำเด้ ตกปีนี้
เออแม่นอยู่แต่กี้มันสิเป็นสีกับเปลือกเนาะออกข้าวเปลือกดำๆอยู่ก้นจักหน่อย
เออตก ปีนี้ซ้ำ ปีนี้ เพราะว่าเฮาได้เอามาใส่นี่
ฮ้วยคันได้ส่ำแม่ขาวนี่มหาตาแดงก็อยู่ได้แล้วครบเครื่องเทิงแข้งเทิงขา ดากเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ ดำอยู่บ่
เออ
ดำ ถือว่าโอเคคันแม่นเขาซื้อขายอย่างนี้ก็40กว่า50คันท้อง
เจียงดำ
แต่ว่าก็พอเลี้ยงอยู่ดอก
จัมโบ้โอ้อันโลนาโลนาขึ้นมาแม่มักละ เร็ว มึกกันนะ ฮะ โลนา
โลหน้าติ สีได้การคักเจ็บคักสีนี่ สีแดงแสบคัก
แต่ยังบ่งาม
งามบ่งาม
บ่คือ อย่างนี้เขายอมรับแล้ว
ของพ่อใหญ่เปิ้นเพิ่นนั่นเอา งัว
โอ้ยผมเอาหัวหลานมาเสีย
ลูกผสมเป็นงัวลูกผสม มันบ่แม่นเลือดร้อยเลือดร้อยมันสิให้บามันหลายกว่ากัน ลูกผสมก็ส่ำนั่นแหละบางตัวก็ดีอยู่ดอก
มาแม่พี่แม่
นี่ก็ถือว่า โอเคเลยครับพี่น้อง ในแม่บอกซ้ำนี่ หรือว่าซ้ำแม่ขาวนี่ โอเคเลยการใจลูกแม่ขาวก็อ
ธรรมชาตินี่มันขาดขาวบ่ได้
อกโบด ออกโบดนี่แน่นอนไม่ใช่ลูกมันนี่
เออ
นี่ครับมึงการใจลูกของแม่ขาว ถือว่า แข้งขาใหญ่ดี ขาดสีน้อยหนึ่งแต่ว่าติดโบด ตอนนี้จักปีละได้ปีหนึ่งพอดีหรอหรือ2 ปีแล้วบ่
สิท่านพ่อ2 ปีหยัง
มันยังได้2 ปีตี
ว่ายังอีกเดือนหนึ่งสิเต็มปี
อีกเดือนหนึ่งที่เต็มปี เขาก็11 เดือน หมด ตัวบักแง่งตัวนี้
เขาให้45แล้ว
45แล้ว
บอกกันต้นลูกเคยเกิดนะ
โอ้
มันให้45แต่พอว่าบ่ขาย
เอ้ยไว้จะทับ
ก็บ่ว่าไว้ถ้าทับดอกเพราะว่า เลี้ยงไปเบิ่งน้ำลังเที่ยกับพ่อทับก็ทับไป
เนาะมันก็ใหญ่มัน ก็ใหญ่ไปหนาแห้งอยู่เนาะ
อาศัยใหญ่ไปน้ำ
ตัวใดศูนย์เขาก่อนหมู่
2 เดือน
บัก โอ้บักพุ่น
นี่มักนี่
ตรงนี้
2 เดือนยังได้ศูนย์
มันก็อยากออกแน่อยู่จักหน่อยเนาะ
ยังอยากออกแน่ซุมมื้อนั้นน่ะบ่ แม่นั่นได้เดือนหนึ่งนั่น แม่น้อย
แม่น้อยนี่ได้เดือนหนึ่งเฮ็ดมันพอดีแล้วแม่น้อยนั่นเดือนหนึ่งยังเฮ็ด
แต่ว่าตัวนี้นั่นบ่
ถอยหลังเนี่ยตุ้ย
2 อาทิตย์
มัน
ตัวอันของเปิ้นนี่
โอ้2 อาทิตย์
แต่ว่าเฮาว่าเฮาสิไปศูนย์ให้อีบนอยู่
เฮ้ยเฮ็ดรอดเฮ็ดมันสิมีราคาแหน่จักหน่อย มันบ่หายตัวนี่พ่อใหญ่
บ่
อยู่ใกล้ได้อยู่ดอกเนาะแฮงย่างบ่ได้สิมาหงายลงนี่บ่ได้เด้นี่ <laughs>
อ๋อเป็นหยังดอก
ลูกอยาก ลูกบ่ได้ออกนมแม่นบ่นี่
บ่แล้ว
ยังห้อยดูด นมอยู่
ว่าง่ายว่าแม่นี่บ่ยังอยู่2 เดือนสิออกลูก จังให้ลูกเศร้า
ตัวนี้ท้อง ยัง2 เดือนโห
เดี๋ยวนี้มันก็ ว่าง่ายว่าช่วงมันสิออกนี่สิออกอยู่สาวมีนา มันก็สิกินไปจนฮอดปีใหม่ ลูกมัน
ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องเบิ่งลูกผลงานลูก โอเคเลย เนื้อหนังได้พอดี การใจลูก
ก็บ่แบบเก่ง
ก็บ่เก่งแต่ว่าก็คันมีซ้ำนี่จัก10 ตัวนี่ก็ ใส่หาพอได้ดีใส่นี่ สุดยอดเลย ก็ถือว่างามในระดับหนึ่ง ก็บ่ได้เกรดงามคักแต่ว่าก็ถือว่างามคักอยู่ จักจะว่าจั่งใดเนาะมันก็เทิงแดงเทิงหนังดีอยู่
เออหนังก็ธรรมดา
หนังก็ดีก็บ่ถือว่าย่นคัก ว่าเป็น ลูกผสมแต่ว่าบางตัวเลือดร้อยก็บ่ซ้ำมันเด้ล่ะ ถ้าเห็นอยู่ใน Facebook ในช่อง YouTube ก็ได้ ก็มีสูสีกัน
เฮาเห็นโตของหาง แต่ว่ามันเป็นสีขาว
ครับ
โอ้หนังดีเว้ย
หนังดีติ
ลูกซีไว้
แม่นคันใส่ซีว่าสิได้การอยู่
เฮา
แต่ว่ามันก็แล้ว ขึ้นนำการบ่ขึ้นนำการจ่ายลูกเด้บาดนี้ ถ้าจ่ายลูกดีเฮ็ดจั่งใดมันก็ดี งัว
แต่ว่า
ถ้าแม่ขี้ร้ายแม่ลาดจังซี่ เห็นบ่เสี่ยตู่เพิ่นเอางัวลาดสูง110เซนเอาใส่ลูกบักใหญ่เลยเอา CY ใส่นั่น ลูกแม่นั่นสูง110แต่ว่าแม่นั่นน้อยกว่าลูกลูกได้8เดือน9เดือนอยู่อั่นเขาเจ้าถ่ายลงใน YouTube
แต่ว่าเฮาว่าเฮาสิเอาใส่แม่นี่ลองเบิ่ง
ครับ
สิถามบักติ๋มก่อนมันมีบ่
มี CY มีอยู่
ถามบักติ๋มให้บักติ๋มมาเฮ็ดให้
สมแต่ซ่าเอา ใส่มันแล้วมัน ติดดีอยู่ของเจียงก็เอาใส่มันก็ดอกเดียวอยู่
เพราะว่ามันใกล้เฮา
มันก็ใกล้ก็ใส่ง่ายกว่ากันแต่ว่าก็เฮาเป็นเจ้าของงัวก็เอา ซ่าๆเอา แต่ว่าอยู่หั่นห้วยขึ้นช่วงบ่าย2บ่าย3ก็มีแต่มื้อเช้า พุ่นเด้
ก็มันอวยแล้วหำ
พุ่นแหละ
ลักษณะมัน
ประมาณมื้อเช้า
มันยังถูกต้อง ถ้าเฮาสมโลดนั่นบ่ได้
ไปสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้แหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นำครับเดี๋ยวมื้อใหม่ว่างๆมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวสิ พามานั่งเล่นนำเพิ่นใหม่ครับเบิ่งแล้วเพิ่นตายอยู่ครับแต่ว่ามื้อนี้มันแดด มื้อนี้ออกมาตะเวนโพดมันแดด เดี๋ยวมื้อใดห่มดีๆมันสิ สีดีกว่าสีแดดส่องใส่อีกครับครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม